สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบแล้วนะครับ วันนี้ มากับคัตเตอร์ อันนี้คัตเตอร์ไม่อัลฟานะฮะ เป็นเมสะอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ จริงๆก็ไม่ต้องใช้นะ ถุงแบบนี้ เปิดง่ายมากครับ ไม่ใช่กล่องดำ ป๊าบ แต่เป็นกล่องสีน้ำตาล มันเป็นอะไรกันเอ่ย ปึ๊บ สามหกหนึ่งแล้วนะฮะ พักนี้หนักหน่อยนะ ระเบิดลงเยอะนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าคืออะไร ฮึบ ฮึบ ฮึมฮึม สวยไหมครับ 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 อะไรเอ่ย อันนี้คือ อู้ ดูคู่ใหญ่มากนะ แต่แบบว่า เบาอะ เบา เบาเลย เบา เบากว่าที่คิดเนี่ย ผมคิดว่ามันจะหนักนะ เมื่อกี้คลิปที่แล้วเป็น เอ่อ รองเท้าอะไร เป็นเดลี่แบบ ออกแนวเยอะๆ พรีเมียมหน่อยนะ อันนี้เป็นแบบว่า แนวสวยงามติดแฟชั่นติด sneaker เล็กน้อยนะฮะ อ่ะ มาดูกันสิ นี่คือ สามหกหนึ่ง degrees นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Fierce สามจุดศูนย์ นะฮะ โฟมเป็น ซี คิว ที Quick เช่นกัน นี่ ซี คิว ที Quick นะครับ แต่ เป็นเฉพาะด้านบนนะฮะ สีขาวตรงนี้ที่ตั้งใจเลือกสีนี้มาเพราะว่ามันเห็นชัดนะ มันแยกโฟมให้เห็นกันชัด สีขาวเนี่ยเป็น ซี คิว ที Quick นะครับ แล้วก็ด้านล่าง สีเขียวเป็น อี วี เอ นะฮะ ลองสังเกตดูซิว่าเหมือน ได้ inspire ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะฮะ เป็น อี วี เอ นะครับ แล้วก็ใช้ อี วี เอ เป็นพื้นซะด้วยนะฮะ ติดยางมาแค่ส้นด้านนอกนะครับ ส้นด้านนอกทรง คล้ายๆ Saucony นะ แล้วก็ตรงหน้าเท้าที่จะ toe off ออกนะฮะ ตรงบริเวณ อย่างนี้นะ เราตอนเราถีบออก นะครับ โฟม โห จริงๆ ผมว่า โฟมควิกนี่เขาใส่ลงมาจนถึงด้านล่างเลยทีเดียวนะ อ่ะ ดูรองเท้าเลยคู่ใหญ่มาก คู่นี้สั่งมาตรงไซส์นะ สี่สิบห้า อี ยู นะครับ ไหนๆก็ถอดออกมาแล้ว ตัวนี้เป็น insole นะ ไม่เหมือนกับของ Float นะครับ Float Spy Spy นะรุ่นนั้นเขาเรียกว่า Float นะ Spy เอ่อชื่อจริงๆในใน Shopee ไม่มีนะครับ รุ่นนู้นเขาเขียนเป็นรองเท้าลอยน้ำนะฮะอันนี้เป็น ฟองน้ำแบบนุ่มกว่านะฮะออกแนวคล้ายๆพวก OrthoLite มากกว่า นะเนื้อแบบนี้ นะแบบนี้ อาจจะอมน้ำกว่าและ ได้ความอมความร้อนมากกว่าเล็กน้อยนะฮะแต่จริงๆถ้าไม่เปียกเนี่ยผมว่าแบบนี้ เย็นนะ อันนี้เป็น Fierce สามจุดศูนย์ แต่เป็นรุ่น เอส อี นะครับ คือ Fierce สามจุดศูนย์ เนี่ยมี แยกย่อยไปทั้งหมด สาม แบบนะฮะ มีรุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาเนี่ยก็คือไม่ เอส อี เนี่ยผ้า upper ก็จะเป็นคนละแบบนะฮะ เอส อี หรือ Special Edition อันนี้ผมเข้าใจว่าคือรุ่นธรรมดาผมก็ไม่ได้จับตัวจริงนะ ก็คาดว่าผ้าเขาคงจะไม่เหมือนกันเล็กน้อย Special ก็อาจจะแบบสวยงามขึ้นนิดนึง หรือว่ายังไงอะไรอย่างนี้ แต่อาจจะมาพร้อมความหนักนะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไม่ได้ร้อยเชือกแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ได้ร้อยเชือกแบบรองเท้าวิ่งปกตินะฮะเป็นหูแล้วก็เป็นหูขึ้นมาแล้วก็ใช้เชือกคล้องๆเอานะครับ จะแบบออกแนว sneaker เล็กๆนะฮะก็คือใส่เป็น sneaker ได้มากกว่าคู่นี้อีก อ่ะลองดูกัน มนุษย์ตะขาบลืม ตาชั่งอีกเช่นเคยนะ วันนี้ลืมไว้บนบ้าน บิดได้ให้ตัวพอสมควรนะครับ อ่ะงอคู่นี้จะงอได้ สบายกว่านะฮะ แต่ช่วงท้ายค่อนข้างแน่นนะเนี่ยช่วงท้ายจะแบบมีหลักอะไรสักอย่างนึงอยู่ด้านด้านท้ายนะ อ่ะดูความนุ่ม ช่วง อี วี เอ เนี่ยค่อนข้างแข็ง มีความรู้สึก คู่นี้นะ ก็ต้องขออนุญาตว่าเทียบกับอันนี้ นะมันมีความคล้าย พอสมควรเลย นี่ มักโฟ นะ ลักษณะใกล้เคียงกันคือโฟม อี วี เอ ด้านล่าง เห็นไหมแข็งแข็ง นะแล้วก็โฟมด้านบนนุ่มๆ อันนี้ข้างบนเป็นโปรไฟล์นะก็เป็น โฟม คนละแบบกันอ่ะ อันนี้ เป็น Quick ซี คิว ที Quick นะก็คือเอานิ่มไว้บน แล้วก็ แข็งไว้ล่างนะครับ ก็คือเพื่อ เพื่อให้ความนุ่มนวลแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีจากการตอบสนองที่ดีก็มาจากโฟมด้านล่างนะฮะคือมันจะไม่ยุบยวบแต่เรายังเหยียบลงไปแล้วเราจะนุ่มๆด้าน ล่างเท้าอยู่นะครับ อันนี้ไม่มียางเลยนะ เป็น เอ่อโฟมล้วนๆ ความหนัก ไม่รู้สึกต่างเลยอะ คู่นี้ถ้าจำไม่ผิดมันประมาณ สองร้อยห้าสิบ upper สวยงามอีกแล้วนะ ดูมีราคามากกว่า ราคารองเท้าคู่นี้ถ้ากดกันจริงๆ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะ มีโครง ส้นนะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็มีแถบพลาสติกตรงนี้ซะด้วยแถบยางนะ อันนี้แข็งโป๊กเลยนะ เป็นแถบน่าจะเป็น ที พี ยู หรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือ ช่วยรัดส้นกันส้นนะ แล้วก็พวกนี้ปีกพวกนี้คือโฟมไม่ได้หนาเท่านี้นะ ก็อันนี้เป็นปีกโฟมหนาจริงๆ จะประมาณ บริเวณนี้นะฮะ นี่นี่นี่ ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าคือหนาเท่านี้จริงนะ แต่ด้านท้ายคือจะหนาประมาณขอบนี้อ่ะ โครงแข็งมีรูดึง อันนี้ดูแน่นหนากว่าสมัยผมใช้ Epic React เยอะนะ ผมใช้ Epic React ดึงโป้งเดียวขาดติดมือมาด้วยเลย ลิ้นอ่ะมาดูลิ้นกันดีกว่า อันนี้ลิ้นไม่ได้เย็บลงพื้นแต่อย่างใดนะ มีความโปร่ง ลิ้นมีความโปร่งมากๆ โปร่งแล้วก็มาบุนุ่มบริเวณช่วงบนนิดนึง คือเพื่อกันเชือก เวลาเราปมเชือกเนี่ย มันจะไม่กดหลังเท้าจะสบายนะฮะ Fierce เอส อี นะ แล้วก็มี อะไรอีก ไหนดูซิ เหมือนจะมีแถบสะท้อนแสงหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแถบสะท้อนแสงเล็กๆนะ แล้วก็ ดูเข้าท่าเข้าทางการประกอบ ผมให้ความเนี้ยบ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะกับรองเท้าคู่นี้ เอ่อ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวจะไปลองช่วงนี้อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่ารองเท้าเข้าถี่มากสั่งไปเยอะมากไปนิดนึง นะฮะ ต้องยอมรับว่าอาจจะวิ่งแล้วไม่ทันใจ เพื่อนๆนะครับ รอกันนิดนึง คู่นี้ไซส์ สี่สิบห้า นะ แต่ ยู เอส เนี่ยขึ้นมาแค่ สิบจุดห้า นะฮะ แล้ว China เนี่ยแค่ สองเจ็ดห้า China จริงๆเป็นหน่วยของ จีนก็คือ ซี เอ็ม ของรองเท้าของความยาวเท้านะฮะ ไม่ใช่ของรองเท้า ซึ่งจริงๆเท้าผมเนี่ยยาว สองแปดศูนย์ นะ แต่ในนี้เขียนแค่ สองเจ็ดห้า คือถ้าไปเชื่ออะไรแบบนี้นะฮะ ทั้ง สิบจุดห้า หรือว่าจะเชื่อทั้ง ซี เอ็ม เนี่ยเจ๊งนะครับ ไม่สามารถใส่ได้แน่นอน เดี๋ยวจะลองใส่ดูเลยก็ได้นะ ว่า คู่นี้เป็นยังไง อ่ะ มาเล่านิดนึงระหว่างกำลังลองใส่อยู่ คู่ สปายหรือว่า คู่ที่ที่แกะกล่องก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นเบอร์ สี่สิบสี่ ก็จริง แต่ผมใส่พร้อมถุงเท้าแล้ว ถุงเท้าไม่หนาไม่บางเนี่ย เท้า เหลือแค่นี้พอดีนะ ก็เท่ากับว่าแบบจะบอกว่าลดครึ่งไซส์ใส่ได้ก็คง พอจะพูดได้นะสำหรับสปายนะครับ อาจจะใส่แบบว่ามันไม่เต็มคือคือมันจะเหลือแบบพอดีพอดีแน่นๆ นิดๆนะแต่ก็คือใหญ่กว่า สี่สิบสี่ ธรรมดาแน่นอนนะ มันเกือบเกือบเท่า สี่สิบสี่จุดห้า นะอ่ะคู่นี้ลองใส่แล้ว ยาวกว่าสปายโดยประมาณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งยาวกว่าสปายประมาณ สาม มิล ยาวกว่าสปาย สี่สิบสี่ ประมาณ สาม มิล คู่นี้ สี่สิบห้า นะ สปาย สี่สิบสี่ เท่ากับว่าสปายเนี่ยมีไซส์ที่ใหญ่กว่ารองเท้าปกติเล็กน้อยน่าจะประมาณ สามถึงห้า มิลนะฮะ ก็ลดครึ่งไซส์อาจจะพอพอใส่ได้นะ คนที่ใส่เบอร์ สี่สิบห้า ถ้าจะใส่สปายเนี่ยก็ถามว่าใส่ได้ไหมผมว่าอารมณ์คล้ายๆใส่คายาโน่คือจะแน่นๆนะคล้ายๆใส่คายาโน่สามสิบเบอร์ สี่สิบห้า ซึ่งจะรู้สึกแน่นๆหน่อย ส่วนอันนี้จะใหญ่กว่าคายาโน่นิดนึงด้านข้างอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะไปลองวิ่งแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Thread Thread Instagram นะ แล้วก็ TikTok Lemon แปด ครับ สวัสดีครับ พิว